สวัสดีค่ะเพื่อนๆ <laughs> วันนี้พี่นิกกี้ก็มาค่ำมืดดึกดื่นเลยนะคะ พอดีว่า พี่นิกกี้ กำลังจะ ตัดรากนะคะ อริโอ3ต้นนี้นะคะ ก็เลย มาอัดคลิปให้เพื่อนๆได้ดูมืดๆค่ำๆแบบนี้นะคะ ถ้าแสงไม่ดียังไงก็ขอโทษด้วยนะ เดี๋ยวเราจะเริ่ม ตัดรากกันเลยนะคะ เดี๋ยวเริ่มจากต้นนี้ก่อนดีกว่า ต้นนี้เป็น เราจะเรียกว่า อริโอ ไฮบริดแล้วกันนะคะ เพราะว่า คุณลักษณะเนี่ย <laughs> ตอนนี้ไม่รู้ว่าจะทางไหนกันแน่นะคะทุกคน ใบก็ใหญ่ เดี๋ยวพี่นิกกี้ขอเคลียร์ โต๊ะแป๊บหนึ่งนะ จะยกอันนี้ไปกล้องจะได้ชัดๆ เนี่ยค่ะ ใบใหญ่แต่ก็ เรียกว่าไฮบริดนะคะ ดีสุดละสำหรับต้นนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์การตัดของพี่นิกกี้ นะคะ เพิ่งล้างน้ำมาเปียกๆเลยค่ะ ไม่ต้องรอแห้งค่ะ เราตัดเลย บางคนเขาก็ใช้กรรไกรเนาะ แต่ว่าพี่นิกกี้อ่ะไม่ นี่ก็เลยแบบชอบใช้แบบเนี้ยมากกว่า ใบแบบนี้เราก็ตัดออกได้เลยนะคะ เพราะว่ามันแห้งแล้ว มัน เนี่ยค่ะ ก็ตัดออก ก่อนที่เราจะ ตัดรากตรงนี้นะคะ เราจะอดน้ำเขานิดนึงนะคะ ใบเขาก็จะใบล่างๆก็จะดู เหี่ยวๆนิดหน่อยนะคะ บางคนก็จะไม่ชินกับไอ้อุปกรณ์ตัดรากของพี่นะ มันเหมือน ที่ไว้ตัดได้อะ <laughs> แต่ว่าพี่นิกกี้จะชอบ นะคะ เพราะว่ามันเหมือนกับ เราแค่ใช้แรงบีบเข้าไป แล้วก็ เวลาปล่อยออกมามันก็ดีดกลับมา <laughs> มันคือ ถ้ากรรไกรเนี่ยมันต้องทั้งทางออกและกดเข้า อันนี้มันจะง่ายกว่า แล้วก็เริ่มตัดกันเลยค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยมันก็จะเด้งออกมาแล้วก็จะตัดง่าย แล้วมันก็จะไม่เหมือนกับ มันไม่ฝืดอะค่ะ มันคือ มัน ตัดสบายแล้วก็ ปลายของมันอะมันเล็กเล็กดี เพราะว่ากรรไกรบางรุ่นอะมันก็ใหญ่ ถ้ามันไม่ใหญ่อะมันก็จะเล็ก แต่มันก็จะเป็นแหลมยาว มันก็จะ แหลมแหลมยาวๆเล็กๆนะคะ มันก็จะทิ่มมือเรา แต่อันเนี้ยมันจะแหลม แต่มันจะใหญ่ มันก็จะไม่ทิ่มมือเรา เนี่ยก็ตัด เหมือนตัดรากฝอยทิ้งอะค่ะ ยังไม่พอใจ ตัดเข้าไปอีกหน่อย <laughs> เล็มอีกนิดหน่อยนะคะ เนี่ยค่ะ ชอบไอ้ตัวตัดตัวนี้คือแบบมัน เข้าซอกเข้าอะไรได้แบบดีอะค่ะ มันถนัดมือดี เพราะความจริงที่เราตัดเราก็ใช้แค่ส่วนปลายนะคะ เดี๋ยวนิกกี้ไปเอา ปกติเนี่ยก็คือไม่ค่อยได้ทาหรอกค่ะน้ำยาเร่งราก แต่พอดีมันอยู่ใกล้ๆ เดี๋ยวเอื้อมมา ทาสักหน่อยนึง ตัดแบบนี้ก็ทิ้งไว้เป็นอาทิตย์เหมือนกันนะคะ อาทิตย์2อาทิตย์ได้เลย ส่วนใหญ่น้ำยาเร่งรากจะทาทันทีนะคะ ที่ตัด แผลสด ก็ไม่ต้องทาเยอะค่ะ แค่แตะๆแตะๆไป ประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ อาริโอไฮบริดของเรา ไม่รู้จะบิดไปทางไหนบ้างนะคะ ดูจากหน้าไม้ แอบมีหูด นะ แอบมีหูดเหมือนคอลีนะ แอบมี เขาเรียกอะไร อันนี้คือจับความนุ่มของมัน <laughs> อดน้ำมันอยู่ แอบมีหูดเหมือนคอลีนะคะ แต่ก็มีเส้นเหมือนคอชชูนะคะ ใบก็ใหญ่ๆกลมๆเหมือนลอยเลย <laughs> ไม่แน่ใจว่าจะทางไหนดีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูต้นต่อไปกันเลยดีกว่านะคะ ต้นนี้พี่นิกกี้จะเรียกว่าเจ้านกนะคะ หน้าตาเขาจะคล้ายๆนก <laughs> ใบของเขาอะค่ะ จะคล้ายๆนก อันนี้เขา อยู่คือ ใบเขาไปจิกลงกระถางอะค่ะ คือไม่เลยออกมาค่ะ ไปจิกลง อย่างใบนี้เลยออกมา ใบนี้จิกลง ใบถลอกเลยค่ะนะ ถลอกเอง จิกตัวเองลง ไม่เป็นไรเนาะ นักรบย่อมมีบาดแผล บาดแผลคือ ย่อมทำให้เรารู้ว่าไม้เขาผ่านระยะเวลามานะคะ ส่วนใหญ่คนปลูกอาริโอจะเข้าใจริ้วรอยของไม้นะคะว่า บางทีอ่ะมันจะมีริ้วรอยบ้าง ซึ่งมันเป็นไปได้น้อยมากที่จะไม่มีนะคะ เดี๋ยวเรามาตัดรากเจ้านกกันเลยนะคะ อันนี้รากฝอยเยอะมาก ฟุ้งฟิ้งมากนะคะ ตัดค่ะ ต้นนี้ตัดลึกมากก็ไม่ได้นะ เพราะว่า ชอบยางไหล เหมือนกับ โขดเขามีสารอาหารเยอะ เยอะมาก ตัดลึกก็ไม่ได้ ตัดลึกยางไหล ต้องตัดแบบว่า ไม่ลึกอะค่ะ ตัดแบบตัดทั่วไป แล้วก็เป็นไม้ที่แบบว่าให้รากแบบ รากเดินดีมาก ถ้าเป็นกรรไกรนะป่านนี้นิกกี้ทำปลายกรรไกรอะ ถ้าเป็นแบบกรรไกรปลายแหลมมากๆอะ มันก็จะจิ้มเข้าไป ตรงตัว <laughs> ของน้องเขาแล้วตรงโขดแล้วล่ะ หรือว่าถ้าเป็นปลายทู่มันก็จะเข้าซอกๆแบบเนี้ยไม่ได้ <laughs> อันเนี้ยแหละเหมาะกับนิกกี้ที่สุด <laughs> และที่สำคัญคืออย่างที่บอกไม่เหนื่อยค่ะ แค่ใช้แรงบีบเข้าไปเพื่อให้รากมันขาดแล้ว พอเราปล่อยเราก็ปล่อยออกมามันก็ดีดออกมาตามเดิม อย่างที่บอกไม่เหมือนกรรไกรเนาะ ต้องง้างเข้า ง้างออก ง้างเข้า ใช้แรงทั้งสองฝั่ง นั่น เห็นไหม ทุกคนเห็นยางไหม ยางออกอีกอะ สารอาหารไหลอีกนะคะ <laughs> เป็นธรรมดาของต้นนี้เลยนะคะ โดนนิดโดนหน่อยนี่ แต่ก็จะไหลแป๊บเดียวแหละค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้ตัดลึก มียางไหลออกมานิดนึง แง่ <laughs> ใครแกล้งน้อง พี่นิกกี้แกล้งน้อง ยางไหลเลย ไหลในซอกนั้นเฉยๆนะคะนะ ทั้งๆที่ในซอกนี้ตัดน้อยมาก ตัดเล็กมาก เดี๋ยวเราทาน้ำยาเร่งรากกันดีกว่า รีบทา รีบทา คือถ้าในกรณีแบบว่า เมื่อก่อนเนี้ย ตอนที่เราแบบว่าเริ่มอาริโอแรกๆ เราซื้ออาริโอต้นใหญ่กลางๆมาใหญ่กลางๆมา ตัดไปครึ่งค่อนเลยนะ แบบเลือดไหล ยางไหลอะ สารอาหารอะ ไหลแบบ เป็นอาทิตย์ก็มีอะ ไม้แบบรุ่นแรกๆเลยอะ เราไม่รู้ไง พอตอนหลังถึงได้เรียนรู้ว่าอย่าเยอะ อย่าไปตัดเยอะมาก ถามว่าเป็นอันตรายไหม ก็ไม่เป็นอันตรายค่ะ ถ้าไม่ได้เยอะขนาดนั้น แต่อย่างที่บอกว่า ไม้กลุ่มนี้เขาสะสมอาหารของเขาไว้ที่โขดเป็นหลักนะคะ สำหรับไม้ที่ยังไม่ใหญ่มากอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่าไปทำลาย คลังแสงของเขานะคะ ตัดเท่าที่ตัดได้ เสร็จแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะ ariocarpus cauliflower ตัวต่อมาต้นสุดท้ายแล้วนะคะทุกคน ต้นนี้ก็รากไม่เยอะหรอกค่ะ น้อง Godzilla นั่นเองนะคะ Godzilla ตัวนี้ก็อายุเยอะแล้วนะคะ น่าจะประมาณ5ปีครึ่ง มอมแมม มอมแมมเหมือนเดิม มีใบแห้งใบหนึ่ง ตัดซะเลย รากก็มีแค่ประมาณนี้ค่ะ ก็ตัดได้เลย รากไม่เยอะนะคะ เห็นไหม แต่ว่าแรงในการดึงสารอาหารเนี่ย เขาสุดยอดจริงๆ รากมีแรงเยอะมาก <laughs> เดี๋ยวเรามาเริ่มตัดกันเลยนะคะ ตัว Godzilla ไม้ที่เลี้ยงแบบว่าไม่เร่งโตอะค่ะ โขดจะเป็นแบบฟิลประมาณเนี้ย โขดจะยับยับแก่ๆ <laughs> เหี่ยวๆนะ จะไม่ค่อยแบบว่าใสๆกลมๆเท่าไหร่ อันนี้คือเท่าที่แบบว่าที่เห็นผ่านๆตานะคะ แต่ว่าคือเหมือนเป็นข้อมูลในสวนเราเนาะ แต่ว่าส่วนอื่นก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ของเราเนี่ยคือโขดจะแบบเหี่ยวๆอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเป็นคอชชูที่แบบว่าเร่งๆ เราก็จะมีแบบคอชชูบางช่วงที่เราแบบปลูกแล้วเราแบบเร่งๆหน่อยนะคะ โขดมันก็จะไม่เหี่ยวๆแบบเนี้ย โขดมันจะใสๆกลมๆเลย มันจะไม่ย่นๆอย่างเงี้ยค่ะ Godzilla รากไม่เยอะเห็นไหมคะ แป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว ง่ายมากเลยเสร็จแล้วค่ะ เก็บความเรียบร้อยนิดๆหน่อยๆเสร็จแล้วนะคะ สำหรับตัว Godzilla โอเค เดี๋ยวเราทาน้ำยาเร่งรากกัน เอาหินออก แป๊บหนึ่ง หินยัดเข้าไปในใบ เดี๋ยวเผื่อโตมาแล้วเดี๋ยวอมเข้าไป อมหินเข้าไป โอเค งั้นเดี๋ยวพี่นิกกี้ จบคลิปตรงนี้ดีกว่า เดี๋ยวจะพาก็อดซิลล่าไปทาน้ำยาเร่งรากนะคะทุกคน ขอให้ปลูกอาริโอยังมีความสุขกันนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวช่วงไหนมีเวลา พี่นิกกี้ จะมาอัดคลิปอาริโอให้ดูกันใหม่นะคะทุกคน รีบทารีบทาไปแล้วค่ะดึกแล้วยุงกัด สวัสดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ